สองนาดีนั้นคนเดียวยาวซึ่งนี้นาดีอะไรเส้นไม่เหมือน
อ๋อ
นาดีเส้นไม่เหมือนแสดงเป็นลูกออกเช็คต้นแทนนะ
อ๋อ
โอเคค่ะที่ในนี้มันเตือน
ให้เอาแกไหวดีนี่
เออ
ตั้งแต่
เออ
ตั้งแต่ไหวเลย
คือว่า ต้องคุมน้ำหนักนะมีแค่มันมา แต่น้ำหนักตาม ในส่วนของการท่องเที่ยวของเกาะยอเนี่ย หลังจากที่ผมเข้ามา บริหาร 2 ปีเนี่ย การท่องเที่ยวเนี่ย มีนักท่องเที่ยวเข้ามามากยิ่งขึ้น ทุกๆปี เนื่องจากว่าผมเองสังเกตได้จากการที่มีขยะเพิ่มขึ้นนิดหน่อย แล้วก็ผมเองก็เพิ่มรถขยะขึ้นมาอีกหนึ่งคัน เพิ่ม เจ้าหน้าที่เก็บขยะ มาอีกส่วนหนึ่งเพื่อที่จะให้ขยะไม่ตกค้างในแต่ละคืนนะครับ อันนี้ เป็นเรื่อง บ่งบอกได้ว่ามีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นของการท่องเที่ยวของเกาะยอนะครับ ซึ่งหลังจากที่ทางอบตเกาะยอได้รับรางวัลอพทหรือรางวัลขององค์การ บริหารการจัดการพื้นที่พิเศษการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนของอปทนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย นักท่องเที่ยวเนี่ย ต่างชาติ ต่างประเทศเข้ามาเยอะ เพราะ รางวัลนี้เป็นรางวัลระดับอาเซียนนะครับ10 ประเทศเข้า ส่งประกวด การท่องเที่ยว ซึ่งเกาะยอเป็นหนึ่งใน ตรงนั้นที่ได้รับรางวัล นี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวเกาะยอนะครับ ที่ได้มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะ ที่ร้านอาหารเนี่ย ในช่วงปีใหม่นี้ ผมเองเนี่ย ได้เตรียมการที่จะรองรับ นักท่องเที่ยว ที่จะมีเพิ่มมากขึ้นกว่าปีก่อนๆ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่า หลังจากที่เขา รู้ว่าอ๋อเกาะยอเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วย ชาวไทยชาวมาเลสิงคโปร์เนี่ยก็หลั่งไหลเข้ามานะครับ ซึ่งในตรงเนี้ย หลายๆร้านอาหารเตรียมการเป็นอย่างดี โดยเฉพาะเตรียม เด็กเสิร์ฟพาร์ทไทม์เข้ามา เตรียมกุ๊กที่จะรองรับการบริการอาหารให้ทันที่ เป็นตำบลเดียวที่น้ำรอบๆที่อยู่ใกล้กับ เส้นทางที่จะออกสู่อ่าวไทย ซึ่งจะมีน้ำเค็มเข้ามาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาน้ำเค็มเข้ามาในทะเลสาบสงขลาเนี่ยจะผ่านเกาะยอก่อน เกาะยอถึงจะได้มีสามน้ำ มีทั้งน้ำกร่อยน้ำจืดและน้ำเค็มนะครับ เพราะปลาทุกชนิดกุ้งหอยปูปลาทุกชนิดที่อยู่ในน้ำกร่อยน้ำจืดน้ำเค็มเนี่ยจะเป็นกุ้งปลาที่เนื้อหวานมัน นุ่มอร่อย จะไม่เหมือนกับปลาน้ำจืด ถ้าปลาน้ำจืดล้วนๆกลิ่นจะสาบ ถ้าปลาน้ำเค็มจัดเนื้อจะแข็ง นะครับ เพราะฉะนั้นปลาสามน้ำเนี่ยเป็นปลาที่อร่อยจริงๆนะครับ ไม่ว่าปลากระพงปลากระบอกหรือ สัตว์น้ำอื่นๆทุกชนิด นะครับ ปลาเสือหรือเขาเรียกว่าปลากี้ตัง ก็อร่อย นะมาทำเมนูแกงส้มเนี่ย ทุกร้านอาหารต้องมีเมนูแกงส้ม นะครับ แล้วก็อีกอาหารที่ขึ้นชื่ออีกเรื่องหนึ่งที่มีเมนูทุกร้านอาหารก็คือยำสาหร่ายทะเลของเกาะยอ นะครับ หลายๆกลุ่มหลายๆทัวร์มากินยำสาหร่ายทะเลเกาะยอก็ถามกันว่าการวิธีการทำอย่างไรผลิตอย่างไร ต้องใช้ขั้นตอนเยอะตรงนี้ ต้องเอาสาหร่ายมาตากน้ำค้างทำให้มันออกเป็นสีขาวหลาย อันนี้ขั้นตอนหลายเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นสาหร่ายทะเลเนี่ยเป็นเรื่องที่มันมีทั้งคุณประโยชน์ แล้วก็ เป็นอาหารที่ ชาวไทยมา ชอบทานมาก
ซึ่งเขาก็จ่ายราคาเขาก็ถูกอ่ะ
ต้องมาทุกเบียร์มันเรา